โอ้โห เปิดอย่างสวยนะครับ อ่าสวัสดีครับทุกท่าน อันนี้อยู่ในรถ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมครับผม สองสองศูนย์ อี นะครับผม ราคาคนทักมาสอบถามแล้วก็ต่อราคากันเยอะก็เลยยังไม่ขายนะผม ขายราคาเดิมแบบ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่า เดี๋ยวผมบอกว่าตัวรถอย่างเดียวเนี่ย รถสภาพแบบนี้แค่ล้อเดิมนี่ก็เป็นแสนแล้ว แต่คันนี้นี่ ได้แม็กของ เอ เอ็ม จี ขอบ สิบเก้า เข้าไปอีกนะครับผม ล้อกับแม็กก็ สองหมื่น กว่าแล้วนะ อย่างที่บอก ก็เนี่ยครับทุกท่านก็ทรงภายนอกก็โดยรวมก็ดูดี รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะผม ราคาถูกมาก เก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผม สี เป็นสี เอ่อ blue black นะครับผม ก็จะ เป็น two-tone นะครับผม รถ เก้าสิบ ที่สวยเนี่ยมันต้องเป็น two-tone นะครับผม สีก็เป็น blue black ก็คือ อ่า เป็นสีดำเฉดที่ของ Mercedes-Benz ใช้นะครับผม ไปพิมพ์กันดูใน ไอเนี่ยได้ครับ ใน ในเว็บไซต์ได้นะครับผมว่าสีมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม จะไม่ดำสนิท ไปไปเอาไป warm กันไป แล้วก็ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือภายนอกนะครับ นี่ล้อแม็กกับตัวรถเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับผม ราคาหลักหมื่นแค่นั้นผม บางคนบอกผมขายก็เท่ากับแสนหนึ่ง มันก็หมื่นมันก็คือหมื่นครับ มันก็เก้าหมื่นเก้า มันยังหลักหมื่นอยู่ครับ นะครับผม อ่ะ นี่นะครับผม นี่ผมจะบอกให้นะ ดูในนี้เงาเนียนวับใช่ป่ะ รถจริงๆเนี่ยยังไม่ได้ล้างเลย ดูนี่แบบสวยมาก สีสันยังเงางามสะท้อนอยู่ครับผม สีก็จะมี เนี่ยแลกเกอร์มันลอกแค่ฝากระโปรงท้ายสามจุดแค่นี้ครับ ที่เหลือก็ สวยหมดครับผม ไม่มีชนหนักครับ อันนี้ก็ รับประกันนะครับผม เครื่องเกียร์ดีมาก ช่วงล่างเงียบครับผม เครื่องนี่นิ่งมาก เงียบด้วย นะ แล้วก็ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนคันนี้ ภาษีปีหกแปดนะครับผม ผมหายให้ดู คือปีหน้ามิถุนาปีหน้าเลยครับผม อีก อีกสิบเอ็ดเดือน นะ นี่โคตรคุ้มเลยเนี่ยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดู ข้างหลังกันก่อนนะครับผม นี่ อ่ะ ข้างหลังนี่ก็ เอ่อกว้างขวางนะครับผม เพราะว่าเราติดแก๊สแบบถังโดนัทนะครับผม ก็เป็นถังใหญ่เติมเต็มถังเนี่ยหกร้อยกว่าเลยครับ นี่ถังใหญ่ ถังยังไม่หมดอายุด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มียางอะไหล่ให้ไปด้วยนะผม ส่วนมากก็ติดถังโดนัทแล้วอ่ะ หลายท่านซื้อรถมือสองจะรู้ ยางอะไหล่ก็ไม่ไม่อยู่แล้ว อาจจะหายหรือลืมใส่มานะครับผม แต่คันนี้มียางอะไหล่เดิม ให้ไปด้วยก็คือ เป็น ห้ารูครับผม ยางอะไหล่ห้ารูนะ เออ ของเบนซ์เลย ดูภายในกันบ้างนะครับผม ภายในคันนี้ก็ สวยกว่าภายนอกอีกอ่ะ อืม ก็สภาพเบาะหนังนี่ไม่มีขาด นะครับผม เบาะเนียนๆ คอนโซลหน้าก็เนียน นะครับผม ไม่มีแตกหรือหักใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แอร์หนาว เรื่องแอร์ไม่ต้องห่วง รถทุกคันที่ผมขายเนี่ย เรื่องแอร์เนี่ยสำคัญนะเพราะเราอยู่ประเทศไทยนะผมถ้าแอร์มันไม่เย็นนี่ไม่น่าขับเลยรถคันนั้น อ่านี่ครับผม อ๋อไม่โฟกัสว่าแป๊บนึงครับนี่ผ้าปาเลสไตน์นะครับผมนี่ อ่ะก็มาหลังใช้ได้นะครับผม นี่ครับผมฝั่งเดียวกับฮามาสครับผมบอกบอกให้รู้ไว้ อันนี้คือ ด้านหลังก็เบาะสภาพดีดีกว่าข้างหน้าอีกนะครับผมแผงประตูต่างๆก็สวยงามหมดนะครับผม อืมใช้ได้ก้าวเปิดหน้ารถหน่อย เฮ้ยเปิดหน้ารถดิโหอะไรวะลืมซะไอ้นี่ เออ เปิดดิ อะไรวะแค่นี้ทำเป็นดึงไม่ขึ้นไว้ อ่านี่ครับทุกท่านสภาพห้องเครื่อง สวยงามเนียนกริบนะครับผม ก็ นี่ ติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีด แบบว่าถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นหัวฉีดแก๊สนะครับส่วนมากอยู่แถวนี้นี่ไปซ่อนไว้ข้างหลัง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าสตาร์ทติดง่าย เฮ้ยอย่าไปทำเป็นเด็ก อ่านี่นะครับผมเนี่ยผมยืนข้างนอกนะเนี่ยไม่ต้องแบบ เนียน เห <laughs> ยียบคันลงคันเร่งดูครับ สตาร์ทด้วยน้ำมันสตาร์ทรอบเครื่องนิ่งๆบิดทีเดียวติดนะครับผมนี่ อ่ะหลบไป อ่ะไปรอพี่ข้างหน้า
ยังเด็กอยู่
นี่ฟังเสียงเครื่อง
เย็นดีอ่ะ
รอก่อน นิ่งเงียบมากระวังรถ นะครับผม อืม อ่ะ เสียงเครื่องนิ่งเงียบมากนะครับผมดับเครื่องที่เก้า บุดซ้ายดิ เออนั่นแหละดับเครื่องเอาเอากุญแจออกมาวะเนี่ย เดี๋ยวกุญแจร่วงเอาเสียบไว้ที่เดิม อ่าแล้วอ่ะออกมาก่อน ก็นี่ครับทุกท่านราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็เป็นรถที่ สวยอะนะครับผมถ้าเทียบกับ ราคานี่ถือว่าคุ้มมากใครสนใจครับผมโทรมาได้ราคาอะไรเก้าจำได้ปะเนี่ย
เก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
เออครับผมขอบคุณมากติดตามมาชมสวัสดีครับ